คางคกนี่คำว่าอีเข้เครื่องบินไม่มีทาง อีเข้ ปตท. เป็นไปไม่ได้ ไม่แน่นะเว้ย คางคกกันนี่เวลาติดไปกับรังมังคุด ไปถึงญี่ปุ่นเหมือนกันแหละ
ว่าเข้มแรงก็เป็นโรคไตว่ะ ขนาดเราหุงข้าวดิบกับยอแต่แรกเก่งนะ น้องหุงข้าวนะ กรึบๆ พอได้บริหารเหือก พอเตรียมโยตำดีตายก็ไม่ข้าวหลังได้
ไม่มีได้หนังตากิน
โยกันยาก แต่มาไม่ ยากแยกกันเหมือนเวลาอีตัดสักทีแล้วต้องรำคาญเรา วันไหนได้สักทีเราเดินเป่าผิวลอดซอด วันไหนเราไม่ให้แล้วแม่เอ้ยแม่ คางคกในเกือกว่ามันตอกตายโหงกันกุ้งกุ้ง วันไหนกูได้ให้สักทีแล้วแม่เอ้ย จอยขี้บางเปียบ เดี๋ยวเปิดเส้นออกร้อยหลายอย่างกูคืนนั้น ยกปานนั้นเป็น เดี๋ยวมาไม่ อย่างอีปื้อเลย เพราะหัวค่ำเราไม่ให้เดี๋ยวกวาด เพราะเราไม่ให้มัด มัดจนได้ พอได้แล้วปัดหลังนอนแต่ก็ พอกูกอดก็ต้องก็ร้อน มันก็หงุดหงิด มันคุยตายโหงขึ้นมา
โตไก่โจมังแหละใจร่วง
พอร้อยคนพอกับคนหนึ่งแหละ แหละได้จริงกูรำคาญ เดี๋ยวมาม่าจะทำรอได้อย่างอีแกนเลย ดังตีดุบดิบดุบดิบ
ห้องเราไม่ตันไปถึงหน้าก็ลงมาแล้ว
ผู้โดยสารยังอยู่ตามทางเลย คนขับไปนั่งออกเปรตไปแล้ว
เหนื่อยกูมั่งแล้วก็เหนื่อยกูแล้ว ผู้โดยสารน่ะรถตามใจมันเลย
กระโดดตัวว่าเหนื่อยกันหนัง แต่ว่าโรยมั่ง แต่ว่าคนโดยสารก็ขับเป็นมั่งเนาะ แต่กูไม่ไปกับแกแต่นี่กู
เดี๋ยวแรงแปลกๆ ไปเมียกู
เหมือนเปรตแต่แรกกับเราแค่ได้ พอได้คบเดี๋ยวโยไม่
โอ้ย แต่แรกมันแค่ได้กันนะทุกคน แต่งงานกันแรกๆ เราว่าแค่ได้
เมียมึงไงคุณ
ครับ ได้กันแรกๆ พาไปกินส้มตำที่พระราม 9 ใช่ไหม โอ้ สั่งมาจานนึงกินแต่ผมนี่ก็นั่งซดแต่น้ำนี่ก็กล้วยเลอะ ก็กล้วยลูลาก็บัดจี้ นั่งกินแต่น้ำส้มตำ กว่าแกงเลี้ยงหายเมียเรา บางนี่ไอ้ร้อยหนมจีนลงแดงในโก้ง โตเบาปอกได้เรือหน่อย เหนื่อยเหมือนกันเลยเป็นว่า
เมียมึงนี่
ครับ หนุกแล้ว กูรำคาญ
เที่ยวแต่ออกอาหาร แต่ไม่ใช่รู้จักไอ้รอบเดิน
ไอ้อยากให้ผัวหลบบ้านมันต้องดูแลตัวเองมั่งนะ คนหญิงกัน ได้ไม่ได้เจอครีมมาทาให้หน้านุ่มๆ เราเอามูกจุ่มมันพอได้ชื่นอก ไอ้นี่ได้กูจูบสักทีมันพามูกไปจุนปลวก ไม่ไหว คนหญิงนะคุยบ่อยเรานะ เฮ้ย คนหญิงเรา ช่วยไม่ช่วยไม่ว่า แต่ว่าต้องให้หอมไว้ก่อน มึงแลนุ่นตามขนาดว่าโลกแหวกนี่ก็หอมเพื่อนยังเจอนั่น ความหอมเนี่ยมันได้ดึงดูดในพวกละบาน ไอ้นี่มันไม่มีสิ่งดึงดูดเลยชวน ดมกะยาน
ดมกูได้ยานก็ไม่ปล่อยมึงดึงดูดเหรอ ถ้าตามแต่ดูดอย่างดึงมันไม่ถึงอยู่เลย เอาของกู นี่มันกูเชื่อมัน มันจริง มันจริง มันจริง
ยอดนี่ตายแกนู้นมัน
คนใจเราเกี้ยนนมเมียเป็นพวงมาลัยรถ พอเข้าโค้งแล้วกลิ้งคน
ไหวเลย
เสียดายแต่เราไปเตือนหน้ามีตายแล้ว
ก็กูไม่ต้องปลอกแล้ว นี่ไรตัวเวทนาตาย ที่ดูดนมมันสักทีคืนนั้นแหละ ปล้ำมันเหมือนเสือกินเต่ากู ต้องเอามือล้อม ล้อม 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 พอล้อมปลานู้นเสร็จปล่อยไปล้อมปลานี้ เอาเล่นเที่ย นั่งล้อมอื่นเอาเลย วันนั้นเด็กมาเห็นมาตึงตามตำราลุง ว่าก็เจดีย์ทราย กูยกจอกว่าจะบ้าบ้า มันก็เหลืองพุด เวลานอนให้แกเห็นดมของก็เมียเราเบอร์เปียบ วันนั้นไฟดับกูจะว่าดมเมียไปไหนก็แล้วห้อยไปยิบรักแร้อยู่ปลาด้านหลัง ไหวก็กูแดดรำตักเริน
มึงตายเอาไปแล้ว นายโยได้กันแล้ว เปรต ด่าจริงเนี่ย พูดที่ด่าจริง กูยอมรับแล้ว ด่าแต่โอ้เมียมึงพอดีด่าจริง แซงไม่ตุ้มแล้ว พูดเมียขี้ด่าว่าอะไร เมียขี้ด่าตุ้มเลยนี่
ไอ้ตุ้มเปลือเตอร์ตกเป็นแสนอยู่นั่น
เมียมึงนี่
ครับ
ตกเป็นแสนเนาะ
ครับ
เฮ้ยยะ เห็นแล้วครับ
อ้างเลย
ตกเป็นแสนเมียมึงนะ
ครับ
ใช่โอ้เนี่ย ไม่ตกเป็นแสนเพื่อว่าลูกแม่ที่คนกับกูว่าเปื่อน
แม่นี่ยิ่งคนแต่มึงละเว้ย
กับกูเจ้าพรหมจารีกูแล้วกูไม่หอนได้กับใครนอกจากกับมึง กูไม่หอนได้ใครที
อย่าแรงนะวิจารณ์ในมาที่ พวกเราไม่หอนได้ผัว แต่งานกับผมคืนแรกก็วางแผนตัวคุณแม่ยาย
ใช่
ก็เจอโตไอ้เพื่อนก็เจอน้ำแดงมาให้
ทำไมร้อย
ทำเลือดเลย ไอ้ตึงเพื่อนก็ใจโรนี่ไว้มองไปนั่นนึกว่าเอามากิน ไอ้เม็ดน้ำแดงเม็ดกำได้น้ำเขียวมันจริงๆ มาตึงตรงไอ้เมียบืดๆ มันไม่ใช่ได้แหละขวดเมียเรา ผมเข้าอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ เสียงเมียขัด เทไว้บนที่นอน พอหัวรุ่งผมถามว่าไซน้องเห็นน้องเลือดเขียวแบบนี้ ปีนี้ทำนัดแรงไปลุงเอาดีแตกว่า
ฮะ ใช่ห้องแรกอะไร เลือดเขียวเดาเนี่ย เลือดเขียวเลยนะ เฮ้ย มึงแล้วไปใจ อย่า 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 เนี่ยได้พวกเปรตตูเรจงปัญญาอุบาทจากเปรตบ้านเก้าวันเก้าเดือนเปรตไร
เห็นเรื่องอันนี้นะ กูตบก็ตอนเดียวใจนะ
ตบใครอ่ะ
ตบมึงอะนะ
มึงลองแลแต่กู มึงลองแล มึงลองตบกูลองแล แต่มึงเจ็บที่มึงตบกูลองแลที ป้าเขาดิ ป้าเขา ตี เอ๊ะ เอ๊ะ ปากตี เปรตแม่เอ้ย มาตบคนหญิงไอ้รังแกคนหญิง ไอ้เปรต ไอ้คนชายประเภทไม่กล้าว่าไอ้ไม่เปรตเลย
มึงแลเนี่ยกูตบมึงนะ
ลองแลนะ
กูตบจริงแหละ
ลองแลนะ เปรต มึงลองตบแลนะ ปากตีดิ เอ๊ะ ปากตี กราบเมียตายกูดีแน่นี่
มึงรู้เรื่องไอ้ไรกัน
อีตบเราน้อยเปรต กูรำคาญ กลัวเมียจริงแหละ กูกลัวเมียจริง กูยอมรับ กราบ กราบเมีย กราบอย่างดีๆ กราบ กูมากับเมียกูไม่กลัวนั่น
เตือน
เออ มึงคิดได้นะ กูไม่กลัวนั่น มันก็เมียจับปืนยิงกูจริงแล้ว พอจับปืนทำท่ายิงกู แม่กูต่อโซ่
ต่อโซ่เมีย
ไม่หรอก ถีบโซ่กัน ต่อโซ่เลย กูต่อโซ่เลย ทีนี้กูวัน พอกูต่อโซ่ปั๊บ เมียทำท่าตบ พอตบกูถีบ
ถีบเมีย
ถีบรถนั่นเนี่ย
ไปไหน
ไปนั่งกินเหล้าแหละ กินเหล้าเสร็จกลับมาถึงเมียยังแดงๆ อยู่เลย ชักปืนออกแล้ว กูพอเห็นปืนบอกกันกูตกใจ หัวใจไปอยู่ตาตุ่มเลยกู เมียปล่อยป๊อ
ต่อไปนี้ยังแต่มึงกับกูแหละได้ตัวนะ เออ ต่อไปนี้กูจะเล่านิทานให้มึงฟัง แต่นิทานที่กูเล่านี่มีข้อแม้อยู่ว่า ตามใจกูเล่าไอ้ไหรมึงต้องเชื่อตามเพ ถ้ามึงไม่เชื่อ แต่เดี๋ยวกูปรับ 50 บาท
ต้องเชื่อ
เออ มันก็ได้ วันนั้นพอดีกูร้อนตัว อยู่บ้านนอนไม่หลับ ตัดสินใจไปอาบน้ำ
อาบที่ไหน
ในคลอง
อาบน้ำในคลอง
เออ คลองนั้นอยู่ไหน กลางเลลูก คลองที่ไหนอยู่กลางเล แล้วมึงเชื่อไหมหรอ ไม่น่าเชื่อ แต่ว่าเชื่อวะ ใช่ การเสียเบี้ยกูเนี่ย ลงไปอาบน้ำกวนมึง เออ ไปถึงกูโดดตูมลงไป ลึกไหมที่โดดลงไป 500 เมตรได้ คลองที่ไหนที่ลึกหวาเล แล้วมึงเชื่อไหมหรอ เชื่อ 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 กูโดดลงไปถึงกูไปพบพญานาคฝูง นั่งเล่นไพ่กันอยู่ โอ้ ออกแล้ว แกออกแล้ว พญานาคที่ไหนนั่งเล่นไพ่กัน ออกแล้ว อะไร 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 ได้กูเลยเนี่ย มึงไม่เชื่อ เชื่อ มาได้ของมาเปรตนั้น ก็ได้กูพบพญานาคฝูงนึกถึงกูเห็นคนนั่งเล่นไพ่กันอยู่แล้ว ตึกแต่ได้พญานาคนั้นแกหน้าไพ่พอดีมึงว่าตุ๊ก จัดตังค์ให้กู 100 ใบ ไม่คริบเลย โอ้ แม่โอ้ยใจดีจัง เชื่อไหม เชื่อ มึงได้แต่ของพญานาค แต่ในของกูไม่มีได้ กูมาโบ้ย
ทีนี้กว้างตากูยกมางานเอาตา กูวันนั้นร้อนอยู่บ้านไม่ไหวแล้ว ตัดสินใจไปอาบน้ำกันเนี่ย อาบที่น้อยในคลอง อยู่น้อยคลองนั้นอยู่กลางที่ดู แห่งเดียวกันนี่ท่านนะ น้ำมันนะจ๊ะ ไปถึงกูโดดตูมลงไป ลึกมาก 500 เมตรได้ แห่งเดียวกันจริงซะกว่า มันเนี่ยกูเห็นน้ำยังข้นๆ อยู่เลย รอยมึงเพิ่งขึ้นลบไปดิ กูลงไปถึงกูบ้วนปากเลย อันว่ากูขี้ไว้แล้วในน้ำมัน อ๋อไม่รู้ ช่วยตายกู ทีนี้หมายความว่ากูโดดลงไปถึงทีนี้ในคลองนั้น มึงโดดลงไปในคลอง ไปพบพญานาคฝูงหนึ่งนั่งเล่นไพ่กันอยู่ ไม่เลิกทีนะ จ้าเล่นอยู่ไหนกูลงไปนู่น ของติดพันนะ กำลังเล่นติดพันถึงทีนี้ควรเข้าไปเห็นพญานาคตัวนั้น กูขอเบี้ยแกว่า กูขอว่าผมขอเบี้ยสัก 100 สิครับ ถึงพญานาคกันแกแผ่ไพ่อยู่พอดี แกเซ็งๆ แผ่ไพ่แกเซ็งๆ แกเคาะหัวกูป้ามก็มันเนี่ยแก เนี่ยแกเคาะเนี่ย ป้ามก็มันเนี่ย มึงว่าเนี่ย ป้าม
ใกล้มึงนั่นแหละ กันลูกกันเต็ม